สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับ Channel กินได้อร่อยด้วย เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำสลัดโรลแซลมอนกันครับสำหรับวันนี้ครับผมก็จะทำเป็นแบบน้ำสลัดครีมซีฟู้ดด้วยนะครับเราก็จะมีในส่วนของน้ำจิ้มซีฟู้ดด้วยนะ ก็มาดูส่วนผสมกันเลยครับ ก็จะมีเป็นรากผักชี กระเทียม พริกขี้หนูสวน น้ำมะนาวสด น้ำปลา แล้วก็น้ำตาลปี๊บครับ แล้วก็ในส่วนของตัวสลัดโรลแซลมอนครับวันนี้มันก็จะมีเป็นเนื้อปลาแซลมอนครับ อันนี้ให้เลือกใช้เป็นเกรดซาซิมินะครับหั่นสไลด์แล่บางๆไว้เลยครับ แผ่นเมี่ยงยวนครับ อันนี้สำหรับนำมาห่อสลัดนะครับ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้ครับ ก็นี่เลย ผักสลัดพร้อมรับประทานโอเวจจี้ ปลูกด้วยมือทำด้วยใจ อันนี้เขาจะเป็นผักสลัดออร์แกนิกคุณภาพดีครับ ที่ใส่ใจในทุกขั้นตอนการผลิตครับทำให้ได้ผักสลัดที่มีความกรอบอร่อย แล้วก็รสชาติดี แถมยังสะดวกสามารถหาซื้อได้ที่ซุปเปอร์มาร์เก็ตหรือว่าร้านเซเว่นอีเลฟเว่นใกล้บ้านได้เลยนะครับ ตัวสลัดเขาจะมาพร้อมกับสลัดครีมแล้วก็ครูตองด้วยนะครับ เรียกว่าสามารถแกะรับประทานได้ทันทีเลยครับ หรือว่าจะนำมาทำเป็นเมนูสลัดโรลแซลมอนอย่างวันนี้นี่ก็อร่อยเข้ากันแล้วก็ลงตัวสุดๆเลยครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มลงมือทำกันเลยครับ ก่อนอื่นก็น้ำจิ้มซีฟู้ดครับ วันนี้ผมจะใช้วิธีการปั่นเอานะครับ อันนี้ก็เลยจะทำเยอะหน่อยนะ เอาไว้สำหรับทานกับเมนูซีฟู้ดอื่นๆได้เลยครับ ก็กระเทียมครับใส่ไปเลย พริกขี้หนูสวนครับ แนะนำใช้เป็นพริกขี้หนูสวนนะครับ จะได้ความหอมอร่อยที่มากยิ่งขึ้นครับ ปริมาณของพริกนี้ปรับเพิ่มลดได้นะครับ ตามความชอบเลย ก็รากผักชีพร้อมต้นผักชีครับ ใส่รวมกันลงไปได้เลยครับ ก็น้ำตาลปี๊บครับ ส่วนผสมทั้งหมดนี้ผมชั่งตวงไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวจะลงมาให้ในรายละเอียดของคลิปนะครับ น้ำปลาครับ น้ำมะนาวสดครับ แล้วก็ปั่นให้ละเอียดดีเลยครับ เสร็จแล้วก็ลองชิมรสชาติดูนะครับ อืม แซ่บจี๊ดถูกใจมากครับ นี่เลย อันนี้พักไว้ก่อนนะครับ เสร็จแล้วเราก็มาลงมือห่อสลัดโรลแซลมอนกันเลยนะครับ ก็แผ่นเมี่ยงยวนครับ อันนี้เรานำมาชุบน้ำครับ น้ำธรรมดาได้เลยนะ แล้วก็ตามด้วยแซลมอนสไลด์ครับ อันนี้ใครจะใช้เป็นแซลมอนสดนี้ก็ได้ครับ หรือว่าใครชอบเป็นแบบแซลมอนลมควันนี้ก็สามารถเลือกใช้เป็นแซลมอนลมควันก็ได้เช่นกันครับ แล้วก็นี่เลยครับ ผักสลัดพร้อมรับประทานโอเวจจี้ครับ แกะห่อพร้อมรับประทานได้เลยครับสิ เขาก็จะมีผักสลัดมารวมๆหลายอย่างนะครับ แล้วก็มีมะเขือเทศมาให้ด้วยนะครับ พร้อมกับตัวครูตองแล้วก็น้ำสลัดครีมครับ มาครบๆเลย เดี๋ยวสลัดครีมส่วนนี้เราจะนำไปทำเป็นสลัดครีมซีฟู้ดนะครับ แยกไปก่อนเลย นี้เราก็นำผักสลัดครับ มาเรียงใส่ในโลของเราได้เลยครับ เรียกว่าสะดวกพร้อมรับประทานครับ แล้วก็ได้รับประทานผักที่หลากหลายแถมยังสดกรอบอร่อยเลยครับ ปลอดภัยอร่อยหาซื้อง่ายเลยครับ ก็มะเขือเทศนี้ก็ผ่าครึ่งได้เลยครับ หรือจะใส่ทั้งลูกก็ได้นะ ตามความสะดวกเลยครับ เสร็จแล้วครับ ให้เราม้วนโลให้แน่นเลยครับ นี่เลยครับ เราก็จะได้เป็นโรลแซลมอนเรียบร้อยแล้วครับ เสร็จแล้วก็แบ่งให้เป็นชิ้นขนาดพอดีทานครับ อย่างนี้ผมจะแบ่งครึ่งครับ นี่เลยดูสิ หน้าตาดูน่ารับประทานสุดๆครับ สลัดโรลแซลมอน จัดเรียงใส่จานที่เราจะเสิร์ฟได้เลยนะครับ เรียกว่าเป็นเมนูผักสลัดที่ทำง่ายรสชาติอร่อยครับ แล้วก็ยังได้ประโยชน์ด้วยนะครับ แถมเราไม่ต้องยุ่งยากในการเตรียมหาซื้อผักหลายชนิดครับ เรียกว่าแค่แกะกล่องก็พอรับประทานเลยครับ สะดวกสุดๆ หรือว่าถ้าเกิดใครไม่สะดวกจะนำมาทำอย่างนี้ครับ เราก็สามารถหาซื้อได้ที่ เซเว่นอีเลฟเว่น เลยนะครับ นำมารับประทานเป็นผักสลัดครีมนี่ก็อร่อยลงตัวแล้วครับ สะดวกสุดๆ นี่เลยครับ น่ารับประทานสุดๆเลยครับ เสร็จแล้วก็มาเตรียมในส่วนของน้ำสลัดครีมซีฟู้ดกันเลยนะครับ ก็น้ำสลัดครีมที่มาพร้อมกับชุดผักสลัดครับของโอเวจี้นะครับ นี่ก็เทใส่ถ้วยได้เลยครับ แล้วก็นี่เลยครับ น้ำจิ้มซีฟู้ดที่เราปั่นไว้เมื่อสักครู่นะครับ อันนี้ใครจะแบบแยกเป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดกับน้ำสลัดครีมแยกกันก็ได้ครับ หรือว่าจะผสมแบบนี้ก็ได้เลยครับ อย่างผมชอบให้เป็นน้ำสลัดครีมซีฟู้ดครับ ก็ใช้น้ำจิ้มซีฟู้ดครับ ผสมตามปริมาณที่เราชอบได้เลยครับ ว่าเราชอบให้มีกลิ่นของน้ำจิ้มซีฟู้ดมากน้อยแค่ไหนครับ แล้วก็คนผสมให้เข้ากันครับ กลิ่นของน้ำจิ้มซีฟู้ดนี่หอมมากครับ เข้ากันดีแล้วก็ลองชิมรสชาติได้เลยครับ อร่อยแซ่บจี๊ดเลยครับนี่เลย เท่านี้นะครับ เราก็จะได้เป็นน้ำสลัดครีมซีฟู้ดที่ทำง่ายแล้วก็อร่อยมากๆครับ แล้วก็สลัดโรลแซลมอนของเราครับ นี่เลย จัดเรียงใส่จานให้เรียบร้อยเลยครับ แล้วก็เสิร์ฟพร้อมกับน้ำสลัดครีมซีฟู้ดที่เราผสมมาสักครู่ครับ แล้วก็ตามด้วยกรูตองที่เขาให้มาในชุดเลยครับ เท่านี้แหละครับ เสร็จเรียบร้อยแล้ว สลัดโรลแซลมอนพร้อมน้ำสลัดครีมซีฟู้ดครับสิ น่ารับประทานสุดๆเลยครับ ก็นี่เลยครับ สลัดโรลแซลมอนครับ ดูสิ น่ารับประทานสุดๆเลยครับ เดี๋ยวเรามาลองชิมกันดูเลยนะครับ นี่เลย สลัดโรลแซลมอนแบบผักสดๆกรอบๆครับ แซลมอนฉ่ำๆ ทานกับน้ำสลัดครีมซีฟู้ดครับ ชิมดูนะ อืม ผักสลัดแบบสดกรอบดีมากครับ ทานคู่กับน้ำสลัดครีมซีฟู้ดที่เราผสมไว้นี่ รสชาติจี๊ดจ๊าดอร่อยลงตัวสุดๆไปเลยครับ และนอกจากสลัดครีมโอเวจจี้ครับ เขายังมีเป็นมะม่วงกะปิทรงเครื่องด้วยนะ สองอย่างนี้สามารถหาซื้อได้ที่ เซเว่นอีเลฟเว่น นะครับ และเขาก็จะมีเป็นซีซ่าสลัดด้วย อันนี้เราสามารถหาซื้อได้ที่ซูเปอร์มาร์เก็ตใกล้บ้านเลยนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ ถ้าเกิดชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรา สำหรับวันนี้เดี๋ยวผมขอตัวไปก่อน ไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ